รีวิวหนังรอบสื่อ TheToxicAvenger หนังฮีโร่สายโหดปนฮาแอคชั่นดิบเถื่อนโคตรสะใจ หลังจากที่ผมนะครับได้ไปดูหนังรอบสื่อเรื่องนี้มานะครับ TheToxicAvenger นะครับตัวหนังเรื่องนี้นะครับจะพาเรานะครับไปสัมผัสความมันที่ผสมความดิบความเถื่อนและความตลกน่าตายครับความบ้าคลั่งที่เราเนี่ยจะไม่ได้เห็นในหนังฮีโร่เรื่องไหนๆแน่นอนครับยอมรับเลยนะครับว่าช่วงแรกของหนังนะครับอาจจะปูเรื่องนานไปหน่อยครับที่เล่าถึงความสัมพันธ์ของตัวละครและลูกครับส่วนตัวนะครับรู้สึกแอบเหนื่อยไปหน่อยครับแต่หลังจากที่ตัวละครหลักนะครับพลิก character กลายเป็นไอท็อกซี่นะครับความสนุกนะครับมันก็ค่อยๆเริ่มต้นขึ้นครับถึงเนื้อเรื่องนะครับจะไม่ได้ค่อยหาแก่นสารได้นะครับแต่ความสนุกของเรื่องนี้นะครับมันคือความเพี้ยนครับความบ้าบอของเหล่าตัวละครในเรื่องทุกฉากแอคชั่นนะครับคือความโหดแบบไม่ยั้งเลยครับนำเสนอลูกเล่นครับที่ตลกจนคุณเนี่ยต้องขำออกมาแน่นอนครับเสียงกระดูกที่หักหรือแม้แต่ฉากที่อวัยวะภายในนะครับกระจายก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกน่ากลัวครับกลับรู้สึกว่านี่แหละครับคือสิ่งที่อยากเห็นในหนังเรื่องนี้ จุดที่ทำให้หนังเรื่องนี้นะครับโดดเด่นนะครับคือการดีไซน์ตัวละครครับโดยเฉพาะไอท็อกซี่ครับที่ดูน่าเกลียดน่ากลัวครับแต่ก็แฝงความน่ารักแบบประหลาดประหลาดเอาไว้ได้อย่างลงตัว ตัวละครสมทบอื่นๆนะครับก็มี character ที่ชัดเจน และช่วยเสริมเนื้อเรื่องให้น่าสนใจขึ้น การตัดต่อนะครับให้ feel แบบหนังยุค 80 ครับการเล่าเรื่องกระชับฉับไว การผสมผสานความตลกและความโหดได้อย่างลงตัวครับทำให้หนังนะครับมีจังหวะที่ไม่น่าเบื่อเลยครับและด้วยการที่มันนะครับเป็นหนังที่ไม่ได้พยายามเป็นอย่างอื่นนอกจากตัวมันเองครับทำให้เรานะครับอินไปกับความบ้าคลั่งของมันได้ง่าย ๆเลยครับแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือการแสดงของ PeterDinklage ครับเขานะครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับการแสดงของเขานะครับมีมิติอย่างลึกซึ้งเลยครับไม่ได้แค่เป็นฮีโร่ที่ดูน่าสงสารนะครับแต่เขานะครับกลับถ่ายทอดความบ้าคลั่งและความมุ่งมั่นได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้เรานะครับเชื่อและเอาใจช่วยตัวละครตัวนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ รวมถึงElijahWoodครับที่รับบทเป็นตัวร้ายได้อย่างน่าขนลุกและน่ารังเกียจจริงๆครับโดยรวมแล้วนะครับ TheToxicAvenger นะครับมันคือหนังฮีโร่ที่โคตรเพี้ยนสุดๆนะครับที่พร้อมจะมอบความบันเทิงแบบไม่ซ้ำใครจริงๆ ทั้งฉากแอคชั่นแบบสุดโต่งความบ้าคลั่งความเพี้ยนสุดปังครับเตรียมไปปลดปล่อยความบ้าคลั่งกันได้แล้วนะครับกับ TheToxicAvenger ฮีโร่พันธุ์ toxic ครับที่จะเข้าฉายในวันที่ 11 กันยายนนี้ ในโรงภาพยนตร์เลยครับ หลังจากมี power bank ตัวนี้ชีวิตก็ดีขึ้นมาก Eloop E33 Lite ที่พร้อมใช้งานได้ทันที ไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไปเพราะเขานะครับมีสายชาร์จในตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Lightning หรือ Type C พร้อมไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ รุ่นนี้นะครับมีขนาดความจุ 10,000 มิลลิแอมป์ชาร์จอุปกรณ์พร้อมกันได้ 2 เครื่องในครั้งเดียว ผ่านมาตรฐานมอกและมาตรฐานสากลด้วยนะครับ ขึ้นเครื่องไปต่างประเทศได้เลยหายห่วง ใครสนใจนะครับกดที่ตะกร้าได้เลยครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง